คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหมื่นล้านเด่นบนนะครับ เป็นสูตรประจำช่องอีกอันหนึ่งนะครับนะ นี่เป็นสูตร เด่นบนนะครับ ตลอดชีพนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ที่เข้าต่อเนื่อง ในงวดที่แล้วก็เข้าถูกต่อเนื่องนะครับ ในงวดที่แล้ว นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดแล้วก็เรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเชื่อ ก่อนที่จะนำเอาไปเลือกใช้ดูสถิติของมันสักก่อนนะครับ วันน่าใช้ไหมอย่างไรนะครับ เราดูครับสักครู่ครับ โอเค นะครับ โดยสถิตินั้นเราแสดงเห็นตั้งแต่ปี 62 เลยนะครับ ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ที่ออก 0748242ตัวล่าง56 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 นะ 0748242ตัวล่างออก 56 นะครับ หลักร้อยบวกหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ซึ่งในหลักร้อยนะครับ เราเอามาคูณด้วย 2 หลักร้อยคูณ 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 5 หลักหน่วยคูณด้วย 2 นะครับ ในการนำมาไปใช้นะครับ เรามาดูนะครับ 8 2 16 8 2 16 นะครับ 6 เท่ากับ16 16 บวก บวกด้วย 2 50 นะครับ บวกด้วย 4 2 8 นะครับ ได้เท่ากับ 34 นะครับ 6 บวก เท่ากับ34นะครับ34บวก2ครับ34 34บวก2เป็น34บวก2เป็น36ครับใส่6 6บวก3คงที่ครับเป็น9 9บวก5ครับเป็น14ใส่4 4บวก3คงที่ครับเป็น7ได้ เลขเด่นบนนะครับ6 9 4 7นะครับ6 9 4 7ครับมาดูครับ1มีนาคมครับออก3 1มีนาคมครับออก3 4 5 6 5 0 2ตารางออก6 5นะครับ เลข6ครับเข้ามาตำแหน่งวิ่งเด่นเข้ามาใน หลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ 1มีนาคมครับ1มีนาคม62 1มีนาคม1มีนาคม62คำนวณออกมาได้นะครับ9270 9270นะครับ เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16มีนาคม16มีนาคม62ครับคำนวณออกมาได้0381นะครับ0381นะครับ0381ไม่พบใน3ตัวบนของรางวัลที่1นะครับเลยหลุดไปเป็นงวดที่1นะครับ ในรอบ2ปีกว่า นะครับ1เมษายนครับ1เมษายนนะครับ ออก1 0 1 0 9 7 6 7นะครับ2.52นะครับ คำนวณต่อนะครับได้ผลการคำนวณ0381ครับ0381ครับเข้ามาครบเลข3เข้ามาหลักร้อยเลข3เข้ามาหลัก10เลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยครับเข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1นะครับ16เมษายนนะครับ16เมษายน62คำนวณออกมาได้5836 5836นะครับ5836 2พฤษภาคม นะครับเลข3เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ2พฤษภาคมครับ2พฤษภาคม62นะครับคำนวณออกมาได้6947ครับ69 694 6947นะครับ16พฤษภาคมออก2 5 5 2 6นะครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16พฤษภาคม นะครับ16พฤษภาคม16พฤษภาคมนะครับคำนวณออกมาได้ สักครู่ครับ2พฤษภาคม62คำนวณออกมาได้6947ครับ6947 6947เลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ16พฤษภาคมนะครับ16พฤษภาคมคำนวณออกมาได้4725 4725ครับเลข4เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ1มิถุนายนครับ1มิถุนายน6 1มิถุนายน62คำนวณออกมาได้2503 2503เลข5เข้ามาตำแหน่งของหลัก10กับหลักหน่วยนะครับเลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1ครับ 16 มิถุนายนครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณออกมาได้ 7058 ครับ 7058 7058 ลองดูครับ เลข 7 เข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ 1 กรกฎาคม 62 1 กรกฎาคมนะครับ คำนวณออกมาได้ 8169 นะครับ 8169 นะครับ เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ 15 กรกฎาคม 62 คำนวณออกมาได้ 6947 6947 ครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ 1 สิงหาคม 1 สิงหาคม 62 คำนวณออกมาได้ 4725 4725 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยนะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 นะครับ เข้ามา 2 หลัก 16 สิงหาคมครับ 16 สิงหาคม คำนวณออกมาได้ 7058 ครับ 7058 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 นะครับ เลข 8 เข้ามา เลข 7 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วย เลข 8 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะคะ 1 กันยายนครับ 1 กันยายน ปี 62 คำนวณมาได้ 0381 0381 นะครับ เราดูครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ 0381 เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1นะครับ ต่อมาครับ เอาไม่ใช่ อันนี้มัน 30 โทษที อันนี้นะ เอาใหม่ 1 กันยายน 62 คำนวณออกมาได้ 0381 0381 นะ แล้วก็ว่าทำไมมันติ๊กสัญลักษณ์ดาว มันน่าจะเข้าครบ อ่ะ 0381 16 กันยายนครับ เข้ามาครบ 3 ตัวบน ก็เลยงงๆเมื่อกี้นี้ เลข 3 เข้ามาหลักร้อย เลข 8 เข้ามาหลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับ เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะครับ 16 กันยายน 62 16 กันยายน 62 นะครับ คำนวณออกมาได้ 4725 4725 ครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ 1 ตุลาคม 62 นะครับ คำนวณออกมาได้ 3614 3614 นะครับ ลองดูครับ เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 เข้ามาครบ 2 ตัวรางวัล 2 ตัวบนนะครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณออกมาได้ 0381 0381 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณออกมาได้ 3614 3614 นะครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ 16 พฤศจิกายน 16 พฤศจิกายน 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณมาได้ 2503 2503 เลข 5 เข้ามาหลักร้อย เลข 2 หลัก 10 หลักหน่วยครับ เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 แล้วครับ ต่อมาครับ1ธันวาคม62นะครับ คำนวณออกมาได้6947 6947นะครับเราดูครับ6947เลข4เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม16ธันวาคม62คำนวณออกมาได้8169 8169นะครับ แป๊บนึงขอเลื่อนหน่อย8169นะครับ30ธันวาคมออก541เลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ30ธันวาคมครับ30ธันวาคม62นะคำนวณออกมาได้4725 4725เลข4เลข4เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1เลข7เข้ามาหลักร้อยเลข10เข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1ครับเข้ามาข้ามปีเลย17มกราคมปี63นะครับ คำนวณออกมาได้9270 9270นะครับ เลข7เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลัก10เข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1ติดต่อเลยนะครับเข้าข้ามปีแล้วเข้ามาต่อเนื่องด้วยนะครับ ต่อมาครับ1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์63ครับ1กุมภาพันธ์63นะครับคำนวณได้0381ครับ0381นะครับ เลข0เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ครับเลข3เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับเข้ามา2ตัวบนนะครับ16กุมภาพันธ์ครับ16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์นะครับคำนวณได้6947 6947นะครับ6947เรามาดูนะครับ เลข9เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ อันนี้เข้ามาหลักเดียว ต่อมาครับ1มีนาคม63คำนวณได้1492 1492เลข4เข้ามาหลักร้อยหลัก10นะครับ ของรางวัลที่1 16มีนาคม6 16มีนาคม63นะครับคำนวณได้2503 2503นะครับ เลข5เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1เลข0เข้ามาหลักร้อยนะครับ16พฤษภาคมนะครับ16พฤษภาคม16พฤษภาคมคำนวณได้7058ครับ7058เรามาเช็คกันนะครับ7058นะครับ เลข5เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ1มิถุนายนครับ1มิถุนายน63นะครับ คำนวณได้6947 69 6947นะครับ เลข9เข้ามาหลักร้อยเลข6เข้ามาหลัก10เลข7เข้ามาหลักหน่วยเข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1แล้วครับ16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายน63คำนวณได้4725 4725เลข5เข้ามาตำแหน่งของ หลัก10รางวัลที่1นะครับเลข2เข้ามาหลักร้อย เข้ามา2หลัก1กรกฎาคมครับคำนวณได้7058ครับ7058 7058หลักดูครับเลข8เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับ16กรกฎาคมครับ16กรกฎาคม คำนวณได้8 8169นะครับ816 8169นะครับเรามาดูครับ8169 1สิงหาคม63นะครับ เลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยครับเลข9เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ครับเข้ามา2ตัวรางวัลที่1นะครับ1สิงหาคมครับ1สิงหาคม63คำนวณต่อได้5836 5836นะครับ เลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16สิงหาคมนะครับ16สิงหาคม คำนวณได้5836นะครับอันนี้หลุดนะครับหลุดในงวดพิสดารที่ออก997นะครับนี่หลุดไป นะครับเป็นงวดที่2ในรอบ2ปีกว่า นะครับ1กันยายนนะครับ คำนวณได้9270 9270นะครับ16กันยายน นะครับ เลข0เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ16กันยายน63 16กันยายน63คำนวณได้8169นะครับ8169 16กันยายนนะครับคำนวณได้8169 1ตุลาคมออก893นะครับ เลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1เลข9เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับ1ตุลาคมครับ1ตุลาคม63คำนวณได้9270 9270เลข0เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ16ตุลาคม63คำนวณได้9270 9270นะครับ เลข0เข้าตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1นะครับคิดว่าจะหลุดซะแล้ววันนี้1พฤศจิกายน63นะครับ1พฤศจิกายน63คำนวณได้8169 8169นะครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลัก10นะครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ เข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1อีกแล้วครับ เวลาเข้ามักจะเข้าแปลกๆนะเข้าต่อเนื่องกันเลย16พฤศจิกายนนะครับ972 661 2 4 6นะครับ คำนวณได้6947 6947ลำดูครับ 1 ธันวาคม 63 ออก100 994 2ตัวล่าง84 9มาหลักร้อยหลักสิบ เลข4มาหลักหน่วย เนาะเวลามันเข้ามันจะเข้าแปลกๆนะเข้าติดต่อเนื่องเลย3ตัวบนรางวัลที่1 1 ธันวาคมครับ1 ธันวาคมคำนวณได้3614 36 3614นะครับ เลข3เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับหลักร้อยหลักหน่วยนะครับเข้ามา2หลัก16 ธันวาคมครับคำนวณได้16 ธันวาคม 63คำนวณได้4725 4725 4725เรามาดูครับ4725ใช่ปะเลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่1ครับ ต่อมา30 ธันวาคมครับ6 2 12 6 2 12บวกด้วย2 50บวกด้วย8 2 16เท่ากับ38 38บวก2ครับเป็น38 3 9 40 4 0 0บวก3ได้3 3บวก5เป็น8 8บวก3เป็น11ได้0381นะครับ0381เรามาดู17 มกราคมครับ17 มกราคม 64อันนี้ปี64นะ0381เรามาดูชี้เลข3เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ นี่เข้ามาหลักเดียวโอเค17 มกราคมครับ3 2 6 6บวกด้วย9 5 45 6บวกด้วย45บวกด้วย5 2 10เท่ากับ61นะครับ61บวก2คงที่ครับ61 61 6 2 6 3ใส่3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก3เป็น4ได้3614นะครับ เรามาดูของ1 กุมภาพันธ์1 กุมภาพันธ์ออก912 307 2ตัว97นะครับ เลข3เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1 กุมภาพันธ์นะครับ3 2 6 6บวกด้วย0 5คูณ0ได้0ไง6บวกด้วย0บวกด้วย7 2บวกด้วย14 7 2 14เท่ากับ20 20บวก2เป็น22ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก5คงที่ได้5บวก5คงที่ ได้10ใส่0 0บวก3ที่ได้3ได้เลขเด่นครับ2503 2503นะครับ อ่ะ2503ครับ เลข0กับเลข3มาครบ2ตัวบนนะครับต่อมาครับ16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์ปี64นะครับ6 2 12 12บวก0 5คูณ0ได้0บวกด้วย326นะครับ เป็น18บวกรวมกันได้18 18บวก2ครับ18 19 20ใส่0 0บวก3ครับ0บวก3 0บวก3คงที่ได้3 3บวก5คงที่ได้8 8บวก3ครับ8 9 4 11 4 1นะครับได้0 3 8 1นะครับต่อมาครับ1มีนาคมออก8 3 5 5 3 8 2 ตัว73นะครับเลข8เข้าตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1ครับเลข3เข้าตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1เข้ามาครบ2ตัวบนอีกแล้ว ต่อมาครับ5 2 10บวกด้วย3 5 15 10บวก15บวกด้วย8 2 16นะครับได้เท่ากับ41 41บวก2 41 42 43ใส่3นะครับ3บวก6คงที่เป็น เดี๋ยวก่อน41บวก2เป็น3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก3เป็น4ได้3614นะครับ3614 16มีนาคมครับออก8 9 0 4 2 2 2 ตัว19นะครับ เลข4เข้าตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ เลข4เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1นะครับต่อมาครับ16มีนาคมนะครับเรามาดูกันในว่าที่เรารอคอย8 9 0 4 2 2 2 ตัวนั่ง19นะครับ428บวกด้วย2 50บวกด้วย2 2 4 8บวก8บวก10เป็น28 28บวก4 28 28 20 28 28บวก4อ่ะ28 29 10 31 32 32 32 32บวก32บวก2เป็น34อ่ะ4นะ4บวก3คงที่เป็น7 7 7บวก5 7บวก5เป็น12ใส่2 2บวก3คงที่เป็น5ได้เลขเด่นครับ4 7 2 5นะครับ โอเคนะครับ สำหรับสูตรนี้หลุดแค่2งวดนะครับเดินดีมาก สำหรับผมนะหลุดแค่2อัน นะครับแล้วก็เข้าบ่อยมากนะเดี๋ยวให้ดู ที่ติ๊กสัญลักษณ์ดาวนี่คือเข้า3ตัวนะ อ่ะเข้า3ตัว อันนี้เฉพาะปี62นะนี่ เข้าเปิดมานี่เลย แล้วก็ อันนี้ปี62แล้วก็นี่ เวลามาติดกันเลยเห็นไหม แล้วก็ข้ามปี63เข้ามาเรื่อยๆนี่แล้วก็มานี่ เข้ามานี่ นะฮะก็รอลุ้นกันนะครับในสูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรหมื่นล้านเด่นบนตลอดชีพนะครับ เป็นสูตรประจำช่องอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เดินดีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วกดแชร์ลง Facebook ให้ด้วย กดแชร์ลงในไลน์ให้หน่อยนะครับ กดอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแล้วกันนะครับ จะได้รวยไปด้วยกันนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ